ค่ะคุณพี่พีค่ะขอบคุณมากๆค่ะน้องทัศนีสู้ๆจ้าค่ะขอบคุณมากๆค่ะสู้ค่ะ ออกเลยค่ะดีใจค่ะ <laughs> น้ำตาแห่งความดีใจค่ะ <laughs> ดีใจมากๆเลย วันนี้ยังดีเนาะน้องกิรินเนี่ยเพิ่นหลับเนาะค่ะน้องกิริน <laughs> เมื่อคืนนี่นะโอ้ ค่ะน้องทัศนียาวไปจ้าฟังอยู่จ้าขอบคุณมากๆค่ะน้องทัศนีค่ะ ตอนนี้ปกติอยู่จ้าค่ะคุณพิพิธค่ะขอบคุณมากๆค่ะเห็นพี่ๆน้องๆมาหมดทุก มื้อนี้อันอันนั้นค่ะไอ ตอนนี้เห็นสองดวงตาค่ะน้องทัศนีค่ะตอนนี้เห็นสองดวงตาค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณลาค่ะคุณจิรภาหนูอยู่มุกดาหารจ้าอ๋ออยู่ เร็วๆอยู่ดอกค่ะกะจะคิดจั่งใดเนาะค่ะมันกะอันนั้นเนาะค่ะบางทีกะสถานการณ์หรือหลายสิ่งหลายอย่างก็บ่เอื้ออำนวยเนาะค่ะ ดีค่ะเข้ามาแล้วกะ ไม่ต้องกลับไปตัวเปล่าเด้อค่ะจับมือจูงมือกัน ขอบคุณมากๆค่ะที่กำลังรับชมค่ะคุณแม่พิสมัยคุณแม่เยี่ยมเปิดบ้านไลฟ์สดไหมคะ คุณ <laughs> จะอยู่แบบนี้แหละค่ะไม่ท้อไม่ถอยจะสู้ไปค่ะ ค่ะตอน แม่ต้อยแม่ต้อยผ่านไปด้วยกันจ้าค่ะ ค่ะคุณแม่พิสมัยผ่าน stream เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณแม่พิสมัยผ่านแล้วก็ยังแวะเข้ามาให้กำลังใจน้องนงค่ะคอย ต้อยได้เวลาแล้วค่ะอ๋อเดี๋ยวโอ้ได้เวลาแล้วเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ พอขำมาแล้ว ปิดอันนั้นค่ะปิดไฟปิดอย่างแล้วก็ วันนี้ค่ะ เหลืออยู่สองดวงตาค่ะ เปิดพัดลมหังยุงค่ะ คุณยาย รู้สึกว่ายุงเยอะค่ะ เปิดพัดลม ให้เรามาพบมาพบกันค่ะ ค่ะ เห็นพี่ต้อยบ่ได้มาจุดนี้บ่ได้มาเป็นครีเอเตอร์เนาะค่ะ กะ ทักทาย เดี๋ยวต้องเสิร์ฟกาแฟให้ให้ดื่มเนาะค่ะ จะได้ไม่ง่วงเงินเงาหานอนเนาะค่ะเสิร์ฟ ค่ะ ไม่มีเสไม่มีสัญญาณตอบรับไหมคะว่ารับเด้อค่ะ พี่ พี่อันถามมัน อันคุณอันนั้นค่ะ คุณยายเยี่ยมว่าตอนนี้อันคุณยายเยี่ยมเปิดบานไหลสด อยู่กับน้องทัศนีค่ะหลายๆท่านค่ะ ที่คอยแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจค่ะ คุณน้องทัศนีสวัสดี ลุงแสงกำลังรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องวันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่กำลังรับชมค่ะ แวะเข้ามาให้กำลังใจได้ นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะ มา ก็แวะเข้ามาให้กำลังใจได้เด้อค่ะ ตกเวทีเขาก็บันทึกให้ไหม ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจ๊หน่อยพี่หมูพี่ ขอบคุณทุกๆบ่สามารถที่ละเบิดผ่านได้ค่ะ เพราะว่าหันติดขัดอันนำลูกนำหลานเนาะค่ะ ก็ ค่ะขอโทษจ้าที่ถามจ้า คุณแม่เยี่ยมอยู่ไหนคะขอโทษจ้าที่ถามจ้า จะได้ไปให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณจิรภาค่ะ คุณรักทักทายคุณจิรภาค่ะคุณ วันนี้ก็ขอชั่วโมงครึ่งค่ะ อืมค่ะพี่ขอชาร์จแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ น้องปอค่ะ เชิญตามสบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะที่ คอยแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ แม่ต้อยค่ะ แม่ต้อยก็เลย ลมไม่ได้ค่ะ ต้อง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจค่ะคุณจุ จิรภาค่ะ ค่ะพี่ขอชาร์จแป๊บหนึ่งค่ะค่ะน้องปอค่ะ เชิญตามสบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณยายค่ะ ไปทักทายสวัสดีน้องทัศนีค่ะ ไม่ต้องก็ได้ ค่ะ สุธาพรหรือว่าป้าต้อยหรือว่าแม่ต้อยผู้นี้กะ สิก้าวเดินต่อไปค่ะถึงแม้ละซาค่อยๆ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ น้องป้าป้าต้อยก็ยานันตกเวทีอีเหมือนเหมือน โลกค่ะสวัสดีค่ะ เจ๊หน่อยพาลุยลุยสวนค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับ คุณสุริยะชาติรอบวงจันทร์ค่ะ กำลังรับชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ อีกสิบนาทีนะคะคุณยายอีกสิบนาที <laughs> วันนี้รู้สึกง่วงๆวันนี้ กับพี่ๆน้องๆกับเพื่อนๆไปเดี๋ยวนี้ตลอดค่ะถึงแม้จะผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรค่ะ จะ อยู่มุกดาหารค่ะอยู่ใกล้กันค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่า น้องป้าต้อยเข้าไปอยู่ย้อนหลังกะ เห็นเห็นเห็นเขาบันทึกให้อยู่นะคะ เขา อยู่มุกดาหารค่ะอยู่ใกล้กันค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ น้องป้าป้าต้อยก็ยานันตกเวทีอีเหมือนเหมือน ที่พี่ก็ไลฟ์ที่หนึ่งแล้วสองคนบางทีน้องธุระน้องก็ บางทีน้อง เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหารค่ะ ก็ไปอยู่ประจำค่ะ <laughs> คุณรัก ดีมานอนผมเนาะค่ะค่ะดีแล้วค่ะไปบ้านบ้านเพื่อนๆนั่นท่านอื่นก่อนค่ะค่อย อยู่เถอะค่ะแต่ก็ ก็บ่เป็นอย่างเนาะค่ะก็ไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะค่ะค่ะ กำลังใจเนาะค่ะ ถึงแม้อายุเราอาจจะแตกต่างกันไปเนาะต่างคนอาจก็ไม่ทราบว่าแต่ละท่าน เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลลูกทหารค่ะ ก็ไปอยู่ประจำค่ะ <laughs> คุณรัก นี่ก็จักสิผ่านบ่ผ่านเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะบ่ผ่านปีนี้ก็เอาปีหน้าเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ท้อบ่ท้อ ดาวให้เหมือนกันแต่พี่มีความหวังดีให้จ้าขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณ